Good morning everyone สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาสเตอร์อัตพงศ์นะครับ มาพบกับนักเรียนเหมือนเดิมในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับ ซึ่งเป็นกีฬาที่ สามารถนำไปเล่นใช้ในระดับนานาชาติ หรือสากลในทุกวันนี้นะครับ วันนี้ครับก่อนอื่นครับ อุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องมีในการเรียนกับคลิปนี้นะครับหนึ่งครับแร็กเก็ตหรือไม้ปิงปองครับ หรือไม้เทเบิลเทนนิสของเรานั่นเองนะครับสองลูกปิงปองครับ มีอุปกรณ์พร้อมไหมครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันครับ ครับก่อนอื่นครับที่นักเรียนจะเริ่มเล่นกีฬาชนิดนี้เนี่ยนักเรียนต้องรู้จักทักษะหรือว่าความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับ กีฬาชนิดนี้ก่อน หรือความเรียกว่าความรู้ในการเล่นหรือทักษะพื้นฐานนะครับ อย่างแรกครับนักเรียนครับหยิบไม้ขึ้นมาครับเด็กๆนักเรียนเห็นไหมครับว่าไม้มันจะมีสองด้านนะครับเขาเรียกว่าหน้าไม้ทั้งสองด้าน นะครับ เด็กๆยังไม่ต้องสนใจเรื่องสีของหน้าไม้นะครับ เด็กๆดูที่หน้าไม้ของมัน หน้าไม้เนี่ยเราจะมีชื่อเรียกของเรานะครับ เมื่อนักเรียนจับไปแล้วจับไม้แล้วเนี่ย หน้าไม้ไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่อยู่ทางด้านฝั่งขวาฝ่ามือเรานะครับ หน้าไม้ด้านไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ทางด้านฝ่ามือเราตรงนี้เรียกว่าฝ่ามือนะครับ ตรงนี้เรียกว่าหลังมือนะครับ อยู่ด้านฝ่ามือเรา เราจะเรียกหน้าไม้นี้ว่า forehand นะครับ ส่วนหน้าไม้ด้านไหนที่อยู่ทางด้านหลังมือเรา นะครับ เราจะเรียกว่า backhand นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องสงสัยเรื่องสีนะครับว่ามีมีสีไว้เพื่ออะไร black จะอยู่ข้างหลังไหมหรือ red จะอยู่ด้านหน้าไหมไม่ต้องจำเป็นครับ ไม่ว่าสีไหนก็แล้วแต่จะอยู่ด้านไหน หรือนักเรียนจะจับไม้อย่างไร ให้นักเรียนคำนึงไว้เสมอครับว่า หน้าไม้หันไปทางด้านฝ่ามือเรียกว่า forehand นะครับ ด้ามไม้หันไปทางด้านหลังมือเรียกว่า backhand เหมือนที่มาสเตอร์จับตอนนี้เห็นไหมครับมาสเตอร์เอา red ออกข้างหลังนะครับเอา black ออก fore นะครับไม่จำเป็นเรื่องเป็นสีนะครับเอาละครับเรามารู้เรียนรู้เรื่องของหน้าไม้เสร็จแล้ว ต่อไปครับความรู้ทั่วไปทักษะพื้นฐานเลยที่จะต้องมีแน่ๆคือการจับไม้ครับเด็กๆครับ การจับไม้ที่ใช้ในการเล่นกีฬาชนิดนี้นะครับที่สามารถนำไปใช้กันสากลทั่วไปในปัจจุบันมีสองลักษณะด้วยกันนะครับ ลักษณะแรกเรียกว่าการจับแบบ shake hand grip shake hand grip คืออะไรครับเด็กๆครับ shake hand ก็คือเป็นการทักทายนักเรียนนึกภาพของการทักทายของชาวตะวันตกนะครับเป็นการ shake hand สัมผัสมือนะครับสัมผัสมือ การเอาไม้มาใส่ครับเด็กๆดู จับไม้ปั๊บแล้วเกิดการ grip เกิดขึ้น grip ก็คือล็อกครับเด็กๆนะครับ shake hand แล้วก็ grip ครับวิธีการจับนะครับให้นักเรียนเอานิ้วทั้งสี่นิ้วครับ นิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วชี้ประทานโทษนิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับกำไว้ที่ตัวด้ามไม้นะครับส่วนนิ้วชี้ครับให้เหยียดกลางออกลักษณะนี้ นะครับลักษณะนี้ เรียกว่าการจับแบบ shake hand grip ประโยชน์ของการจับ shake hand grip ข้อดีมีครับ การจับแบบนี้สามารถให้เราสามารถตีหน้าไม้ได้ทั้งสองหน้าไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นโฟร์แฮนด์หรือแบ็คแฮนด์นะครับสามารถตีได้นะครับทั้งสองด้านข้อมือเป็นอิสระในการเคลื่อนไหวไม้นะครับได้ทั้งสองด้าน เห็นไหมครับเคลื่อนไหวได้ทั้งสองด้านเลยแต่ข้อเสียก็มีครับในการจับแบบนี้เมื่อข้อมือเกิดอิสระในการเคลื่อนไหวมากขึ้นการพลิกหน้าไม้มีอิสระมากขึ้นโอกาสที่เราจะเปิดหน้าไม้ทำให้ลูกออกนอกโต๊ะหรือตีลูกไปลงโต๊ะก็สูงขึ้นเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องฝึกในเรื่องของการบังคับองศาหน้าไม้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวน้องนิมาสเตอร์จะบอกอีกครั้งนะครับการจับลักษณะที่สองคือการจับแบบปากกาครับนักเรียนครับนึกภาพตอนนักเรียนจับปากกาเรียนเขียนหนังสือนะครับ เราจะใช้นิ้วมือหลักก็คือนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ถูกไหมครับเป็นนิ้วตัวบังคับในการเขียนปากกาเนาะเราก็ดำจำลองว่าด้ามด้ามไม้คือปากกาของเรานะครับนิ้วโป้งนิ้วชี้ล็อกครับนิ้วทั้งสามที่เหลือครับกางแบออกลักษณะนี้ครับเพื่อเป็นการบังคับหน้าไม้นะครับ การจับแบบนี้ครับจะนิยมจับใน แถบทวีปเอเชียเรานี่แหละต้นกำเนิดของการจับลักษณะไม้นี้ก็คือประเทศจีนนะครับจะนิยมมากนะครับข้อดีของการจับลักษณะไม้นี้ก็คือสามารถเล่นลูกใต้โต๊ะได้ดีลูกใต้โต๊ะคืออะไรครับนักเรียนครับคือลูกที่ตำแหน่งต่ำกว่าขอบโต๊ะนั่นเองนะครับจะสามารถเล่นได้ดีมากแต่ในข้อดีก็มีข้อเสียครับเด็กๆครับการจับลักษณะหน้าไม้แบบนี้จะ จับแล้วตีลูกได้แค่หน้าโฟร์แฮนด์หน้าเดียวเท่านั้นส่วนแบ็คแฮนด์เด็กๆจะจับและตีไม่ได้เลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราใช้นิ้วสามนิ้วเป็นการบังคับหน้าแบ็คแฮนด์ไปหมดแล้วนะครับเราไม่สามารถตีลูกหน้านี้ได้ดังนั้นข้อเสียของการจับลักษณะนี้จะตีหน้าไม้ได้แค่หน้าเดียวนะครับนี่คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการจับไม้นะครับ ตอนนี้มาสเตอร์นี้เน้นให้นักเรียนจับแบบ shake hand grip แล้วกันนะครับเพราะสามารถเคลื่อนไหวข้อมือและเล่นหน้าไม้ได้ทั้งสองด้านนะครับต่อไปครับทักษะที่เราจะฝึกกันวันนี้ครับในคลิปนี้มาสเตอร์จะ บอกถึงเรื่องของการสร้างประสานสัมพันธ์นะครับระหว่างตา ประสานการรับรู้ตาและแขนทำงานให้สัมพันธ์กันนะครับบวกกับการบังคับ นะครับอุปกรณ์ไม้ และลูกนะครับให้มีความสมดุลซึ่งกันและกันนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปตีบนโต๊ะได้เราต้องสามารถรู้น้ำหนักและทิศทางของอุปกรณ์ของเราก่อนในมือของเราก่อนนะครับวันนี้จะมาสอนเด็กๆเดาะลูกครับการเดาะลูกเป็นการฝึกสมาธิเป็นการฝึกสายตาเป็นการฝึกการทำงานของประสาทสัมพันธ์ระหว่างตาและแขนและเป็นการเรียนรู้น้ำหนักของอุปกรณ์ทั้งสองด้าน นะครับสองอย่างเลยนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับเด็กๆครับอุปกรณ์พร้อมในมือนะครับวิธีการฝึกครับง่ายมากครับให้เริ่มจากการทำจำนวนครั้งที่น้อยไปหาจำนวนครั้งที่มาก นะครับโดยเริ่มจากหน้าโฟร์แฮนด์ก่อนนะครับซึ่งจะเป็นหน้าไม้ที่เราถนัดที่สุดนะครับและ ค่อยๆเดาะไปทีละครั้งทีละครั้งเพิ่มจำนวนไปเรื่อยจนเกิดความชำนาญเกิดขึ้นนะครับเรามาพร้อมกันนะครับเริ่มนะครับ นักเรียนจับลูกไว้ที่มือครับไม้อยู่มือที่ถนัดของเรานะครับเปิดหน้าโฟร์แฮนด์ขึ้น ทีละครั้งขอเป็น one time ก่อนนะครับหนึ่งครั้งก่อน ดูตัวอย่างนะครับ one touch เดาะหนึ่งครั้งแล้วจับลูกครับ again นะครับ one touch เมื่อนักเรียนทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วเกิดความชำนาญเกิดขึ้นแล้วค่อยเพิ่มจำนวนขึ้นครับจากหนึ่งเป็นสองต่อไปเป็น two time นะครับ one two touch นะครับในระหว่างที่เราตีด้วยเนี่ยนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าสายตาเราจะต้องดูลูกตลอดและดูหน้าไม้ตลอดเลยนะครับนี่แหละครับคือการทำงานความสัมพันธ์ระหว่างระบบประสาทการมองเห็นและการเคลื่อนไหวของแขนนะครับ อีกครั้งนะครับ one two touch ต่อไปเพิ่มเป็นสามนะครับ one two three touch again นะครับ one two three touch แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อนักเรียนเกิดความชำนาญจากสามเพิ่มเป็นสี่ สี่เป็นห้า ห้าเป็นหกจนถึงที่เยอะที่สุดพอนักเรียนเกิดความชำนาญแล้วนักเรียนก็สามารถเดินเลื่อนและตีต่อเนื่องได้เลย Example look at yourself นะครับ one two three four five six seven eight nine ten ตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นนะครับเมื่อนักเรียนเปิดหน้าไม้หน้าโฟชำนาญแล้วแข็งแรงแล้วมีความคล่องแคล่วว่องไวแล้วมีความถนัดแล้วเปลี่ยนครับจาก forehand เป็น backhand backhand นะครับปฏิบัติเหมือนเดิมครับเริ่มจากน้อยไปหามากนะครับเริ่มจาก one time ก่อนนะครับ one touch again นะครับ one touch ไปเรื่อยๆนะครับจากหนึ่งเพิ่มจำนวนครับ two time one two touch again นะครับ one two touch next three time นะครับ one two three touch again นะครับ one two three touch เมื่อนักเรียนทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วนะครับเกิดความคล่องแล้วชำนาญแล้วค่อยเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นก็ลองปฏิบัติต่อเนื่องดูนะครับ example look at me touch touch โอเคไหมครับแบบนี้เป็นต้นเมื่อนักเรียนได้ความชำนาญทั้งสองหน้าไม้แล้วทั้ง forehand และ backhand แล้วต่อไปครับลองผสมผสานดูครับเพื่อสร้างความชำนาญให้กับระบบการทำงานเรามากขึ้นหรือการเคลื่อนไหวเรามากขึ้นนะครับดูตัวอย่างนะครับ touch โอเคไหมครับนักเรียนครับฝึกบ่อยๆครับเดี๋ยวนักเรียนจะเกิดความชำนาญและมีความคุ้นเคยในการใช้อุปกรณ์ในกีฬาชนิดนี้นะครับเมื่อนักเรียนมีพื้นฐานตรงนี้ดีครับนักเรียนก็สามารถนำทักษะตรงนี้มาเล่นบนโต๊ะได้อย่าง ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับมาสเตอร์ขอฝากไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ